โอเคครับ สวัสดีครับ อาจารย์ณภัทร จินภาษาวัฒนานะครับ อาจารย์ประจำสาขาวิชาภาษาอังกฤษคณะโบราณคดีครับ มหาวิทยาลัยศิลปากรครับผม
สวัสดีค่ะ อาจารย์พจนะสุทธิพินิจธรรมนะคะ ตอนนี้เป็นหัวหน้าสาขาวิชาภาษาอังกฤษของคณะโบราณคดีเช่นกันค่ะ
วันนี้ก็ผมก็จะมาชวนอาจารย์ฝ้ายครับ คุยเรื่อง EngBoran TCAS หกห้า ว่าเอ้ยในปี หกห้า เนี่ยเราจะมีเกณฑ์การรับเข้ายังไงบ้าง มีรายละเอียดยังไงบ้าง เดี๋ยวเราเดี๋ยวเราจะมาชวนกันคุยวันนี้นะครับ
ใช่ เพราะเราจะมีการรับที่ไม่เหมือนเดิมนะคะ ปีนี้เรามีรอบ Portfolio ที่มีรับจำนวนคนมากขึ้นนะคะ
อ่าโอเค ดังนั้นขอเริ่มจากจำนวนคนก่อนว่าในรอบ port ปีนี้เรารับจำนวนกี่คนครับ
ทั้งหมดเนี่ยนักศึกษาของเราเรารับปีหนึ่งประมาณ หกสิบ คนนะคะ
ครับ
สิบ คนเราก็อยากจะได้จากรอบ Portfolio ที่เราสามารถเห็นนักศึกษาเห็นบุคลิกภาพของเขาอะไรเงี้ยนะคะ แล้วเราก็จะสามารถติดได้เร็วขึ้น สบายใจได้มากขึ้น ไม่จำเป็นจะต้องไปสอบ TCAS รอบ
ครับ
Admission กับคนจำนวนมากในสถานการณ์แบบนี้นะคะ ก็อยากจะเชิญชวนให้หลายๆคนเข้ามาสมัครในรอบนี้กัน
แล้วทีนี้ถ้าใครที่สนใจจะมาสมัคร EngBoran ในรอบ port นะครับอาจารย์ฝ้ายเขาต้องเริ่มเตรียมตัวยังไงบ้างมันมีขั้นตอนยังไงบ้างที่เขาเขาต้องเตรียมตัวและต้องมีเอกสารอะไรบ้างที่ต้องใช้ครับ
จริงๆแล้วใช้เอกสารน้อยมากๆ ต้องมีแค่ portfolio เลยค่ะที่เป็นหลักนะคะ เนื่องจากสถานการณ์โควิดเนี่ยเราก็ไม่ได้ต้องการให้คุณแปะประกาศนียบัตรการประกวดหรืออะไรพวกนี้ เพราะว่าการประกวดพวกนี้มันก็จัดได้น้อยลงในสถานการณ์แบบนี้ใช่ไหมคะ เราอยากจะเห็นอะไรที่มันเป็นสิ่งที่คุณผลิตมากกว่าสิ่งที่คุณไปประกวดมาอะไรเงี้ยค่ะ อะไรที่คุณทำอยู่แล้วในโรงเรียน เป็นงานส่งอาจารย์ก็ได้ หรือเป็นงานที่คุณทำเพื่อคลายเครียดเพื่อความสนุกของตัวเองคุณมีการทำเพจหรือเปล่า
ครับ
ทำบล็อกหรือเปล่า ทำมีการถ่ายภาพถ่ายวิดีโอหรืออะไรที่แสดงความเป็นตัวตนของตัวเองเนี่ย สามารถใส่เข้ามาในพอร์ตแล้วมาสมัครกับเราได้เลย
แล้วทีนี้คำถามถัดไปคือว่าสิ่งที่จะใส่มาใน port ครับอาจารย์ฝ้ายมันจำเป็นไหมที่จะต้องแบบเกี่ยวกับภาษาอังกฤษต้องแบบ speech contest เท่านั้นอะไรอย่างนี้ไหมหรือว่าอะไรก็ได้
คือจะพูดว่าไม่จำเป็นสิ่งที่เราอยากเน้นน่ะคือความสนใจในด้านภาษาและวัฒนธรรมนะคะ
ครับผม
ถ้าเกิดว่าสิ่งที่คุณผลิตเหล่านั้นเนี่ยสื่อถึงความสนใจด้านวัฒนธรรม แต่ว่าทำเป็นภาษาไทยเนี่ย
อืม
เราก็โอเคเราอยากรู้อยากดูว่าคุณมีวิธีคิดยังไง คุณมีมุมมองยังไงต่อวัฒนธรรมต่างๆอะไรเงี้ยนะคะ แต่ในขณะเดียวกันภาษาก็เป็นเรื่องสำคัญเนาะ
ครับ
เราจะมีด้านอื่นๆที่ประกอบกับ portfolio ที่เป็นการวัดภาษาของคุณ
อืม
ซึ่งก็คือ เอส โอ พี Statement of Purpose
อ่า
จดหมายแสดงเจตจำนงเนาะ ซึ่งเราจะขอให้คุณเขียนเป็นภาษาอังกฤษเข้ามานะคะ ก็ความยาวประมาณ สองร้อยห้าสิบถึงห้าร้อย คำอย่างเงี้ยค่ะ ตรงเนี้ยก็เขียนเป็นภาษาอังกฤษเราก็ดูภาษาอังกฤษคุณจากตรงนั้นได้ แต่ว่าส่วนของ portfolio เนี่ยสิ่งที่เราอยากดูคือมุมมองวิธีคิดความเป็นตัวตนของคุณมากกว่าอะไรเงี้ยค่ะ ดังนั้นมีอะไรใส่เข้ามาเลย
เออแล้วอย่างนี้เราคาดหวังไหมครับว่าจำนวนชิ้นงานหรือจำนวนผลงานที่จะใส่มาใน port เนี่ยจะมีสักกี่ชิ้นดีหรือ
อืมเอาจริงๆ
มากที่สุดเท่าที่จะมากได้
จำนวนไม่สำคัญเผลอๆใส่เยอะเนี่ยไม่ได้ช่วยให้ดูดีขึ้น
โอเค
เลือกแนะนำให้
<laughs> คือเลือกเลือกเฉพาะสิ่งที่แบบปังๆดีๆดีกว่าใช่ป่ะ
ใช่ถูกต้องดีๆงานเดียวเนี่ย
อ่า
ทำให้เลือกคุณได้เลยเพราะฉะนั้นเนี่ยเลือกมาเลย
อ่า โอเค
top ทรี อันที่เด่นที่สุดของคุณอะไรเงี้ยหน้า
ครับผม อ่า
portfolio เนี่ยหรือถ้าเกิดว่าเราไปอ่านในเกณฑ์เราจะเห็นว่ามีแค่สิบหน้าเราขอแค่สิบหน้าท่านเองก็ใส่มา
ครับ
top ทรี ของคุณเนี่ยแต่ละหน้าแต่ละหน้าเขียนบรรยายเล็กน้อยใส่ลิงก์ให้เราสามารถเข้าไปดูผลงานได้อย่างเงี้ยค่ะเท่านั้นพอปริมาณไม่สำคัญเท่าคุณภาพนะคะ
เพราะฉะนั้นแสดงว่าสิ่งที่ต้องส่งมาในการสมัครรอบ port ก็คือตอนนี้คือมี port กับมี เอส โอ พี สองอย่างแล้วก็
ใช่
transcript ใช่ไหมครับ
ทรานสคริปต์ทั่วไปซึ่งเป็นมาตรฐานของรอบพอร์ตอยู่แล้ว
อ่าโอเค ทีนี้ถามเพิ่มเติมหน่อยครับใน เอส โอ พี เนี่ยถ้าอาจารย์ฝ้ายแนะนำใส่อะไรไปบ้างดี
สิ่งที่เราอยากเห็นคือความเข้าใจที่ถูกต้องเกี่ยวกับสิ่งที่เราเรียนกันในเอกอิงโบราณคดี
ครับ
คือบางคนเนี่ยจะเขียน เอส โอ พี มาว่าคุณอยากเรียนวิชาโบราณคดีเป็นภาษาอังกฤษ ซึ่งเราไม่ใช่นะคะเราเป็นเอกอิงด้านภาษาและวัฒนธรรมนะคะ
ครับ อ่า
ที่มีความคล้ายคลึงกับเอกอิงของอักษรนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยความเข้าใจที่ถูกต้องว่าคุณมาเรียนแล้วคุณจะได้อะไร
ครับ
แล้วในขณะเดียวกันก็มีความตั้งใจอยากจะมาเรียนที่นี่ แล้วก็การใช้ภาษาที่ดีค่ะ
อืม
ที่สามารถสื่อสารได้อย่างชัดเจน
ครับ
ไม่ถูกต้อง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่เป็นไรคุณไม่ใช่ native แต่คุณต้องสามารถสื่อสารได้อย่างชัดเจน เป็นระบบเป็นระเบียบนะคะใน
ครับ
เอส โอ พีใช่ใช่
ที่นี้ครับแล้วถ้าแล้วถ้าน้องๆที่กำลังเตรียมตัวในการสมัครเขาอยากจะรู้ข้อมูลของสาขาเพิ่มเติมเพื่อที่ว่าจะได้เอาไปใส่ในในจดหมายของเขาได้เนี่ยเขาต้องไปดูได้ที่ไหนครับอาจารย์ฝ้าย
เราสามารถติดตามได้ที่ Facebook Page ของสาขานะคะ ซึ่งก็จะมีคลิปวิดีโอที่เราทำแนะนำสาขาอยู่เรื่อยๆเลย แล้วเราก็พินไว้ท็อปสุดเลย คุณสามารถเข้าไปดูได้ว่า <laughs> เออ เราสนใจอะไรกันแน่ เราเรียนด้านอะไรกันแน่นะคะ แล้วก็มี ไอ จี ด้วยนะคะ มีไอจี
อ่าไอจี ไอ จี ตรงนี้แล้วกันนะครับอ่าเดี๋ยวเราก็มาดู ไอ จี ตรงนี้กันโอเคครับอาจารย์ฝ้ายทีนี้อันนี้ถามเพิ่มเติมหน่อยแล้วกันแล้วเด็กแบบไหนที่เรากำลังมองหาที่จะรับเข้ามาเรียนในในคณะของเราในอิงโบราณของเราเนี่ยมีแบบลักษณะของเด็กยังไงบ้างที่เราแบบกำลังมองหา
เราเป็นมหาลัยศิลปากรเนาะ
ครับ
เราชอบคนที่มีความคิดสร้างสรรค์ค่ะ
อ่าโอเค
กลุ่มคนที่มีความคิดสร้างสรรค์และอิสระอะไรเงี้ยค่ะ เนี่ยคือจิตวิญญาณศิลปากร และในขณะเดียวกันภาษาอังกฤษเนี่ยจะเป็นเครื่องมือของเรา
อ่า
ในการที่เราจะสร้างสรรค์ได้กว้างขวางขึ้น นึกออกไหมคะไม่ใช่ว่าเเราเรียนภาษาอังกฤษแค่เพื่อทำให้เหมือน native แต่อย่างเดียวแต่เรียนเพื่อให้เป็นตัวเองและเพื่อให้สร้างสรรค์อะไรในฐานะตัวเองได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เราอยู่ในส่วนหนึ่งของคณะโบราณคดีเนี่ยเป็นคณะที่มีการศึกษาเรื่องวัฒนธรรมอย่างเข้มข้นเจาะลึกลงไปถึงยุคโบราณเจาะลึกลงไปถึงแต่ละท้องถิ่นนะคะเพราะฉะนั้นคนที่มีความสนใจด้านนี้เข้ามาอยู่ที่เนี่ยก็จะมีความสุข
อืม อ่า ครับ อืม อืม
สามารถแบบไปร่วมกับเพื่อนเอกอื่นๆไปลงวิชาเอกอื่นๆ
อ่ามี กิจกรรมอย่างนี้
เอกโบราณเอกประวัติศาสตร์ศิลปะนะคะ
ครับ
แล้วมันก็จะมีภาษาเสริมให้เราสามารถไปเรียนรู้ได้ที่ไม่เหมือนกับเอกอักษรอื่นๆนะคะ
อืม เช่นภาษาอะไรบ้างครับของของเรา
อย่างเช่นภาษาเขมรบาลีฮินดีสันสกฤตพวกนี้
อ่า อ่า
แบบไม่ธรรมดานะคะ
หาเรียนที่ไหนไม่ค่อยได้ใช่ไหม
ไม่ใช่แค่หาเรียนที่ไหนไม่ได้
<laughs>
คู่แข่งในการทำงานน้อยมากในโลกอนาคตเนี่ยภาษาเขมรภาษาฮินดีเนี่ย
อ่า ครับผม
โอ้โหแบบงานแปลที่เกี่ยวข้องกับกับกับอินเดียมันมีเยอะขนาดไหน
ครับผม
คือซีรีส์หนึ่งเรื่องอะกี่ตอนเข้าไปแล้วนึกออกไหมนะคะ
อ่าโอเค
เออเพราะฉะนั้นเขาต้องการคนที่รู้ภาษาฮินดีเยอะมากเขมรก็เหมือนกันเป็นตลาดที่กำลังจะเปิดเติบโตต่อไปในอนาคตเออ
อืมครับผม
TikTok เนี้ยก็จะมาเปิดออฟฟิศในประเทศไทยเพื่อที่จะทำแอปไปเซิร์ฟเขมรเขาต้องการคนที่พูดเขมรได้
อ่าโอเค ครับผม อืม
คนที่เรียนเขมรเสริมไปด้วยรู้อังกฤษรู้เขมรทำงานร่วมกับบริษัทต่างชาติได้ในขณะเดียวกันก็ลง local ได้ไง
อ่าโอเค
จะเป็นตัวเชื่อมที่สำคัญในอนาคต
ก็จะมีครับผม อ่าโอเคนะครับเพราะฉะนั้นก็ถ้าใครที่มีความสนใจนะครับในด้านต่างๆเหล่านี้นะครับไม่ว่าจะเป็นภาษาความคิดสร้างสรรค์วัฒนธรรมนะครับก็ลองสมัครกันมาดูนะครับในรอบ
เออ
Portfolio ครับของ EngBoran TCAS หกสิบห้า นะครับผม
รอดูพอร์ตของทุกคนนะคะ
นะครับ